ถามอะไรไม่ถาม ใครจะไปรู้ผมไม่ได้เอา ใบทะเบียนสมรสมาติดหน้ารถอะไร งานเขา
ดังนั้นจะดู
ดังนั้นโรงเสด็จพระเมรุยังมีสัญลักษณ์คือ
เข้ามาเนี่ยที่เดิน
หน้ามีหนังสี่เล่มที่ต้องมีพระศาสนาไว้เป็น
ไม่เป็น ก็คืออันนี้จะมี
ของ
จะมีเอ่อเป็น
ถ้าเรายังไม่มีสติตรงนี้
คำเป็นภาพ ปั้นแกะสลักของ
วันหนึ่งศีลอาจจะตก
ความฝันของพระเจ้าให้เกิดขึ้น
แล้วเราพึ่งอะไรกันมา
เขาจิ้งจกมันจะยึดติดกับ ยึดคือคนเรามีความอัตตาคือตัวกูความยึดมั่นถือมั่นต่างๆมันก็เลยเกิดปัญหาต่างๆแต่ว่าตรงนี้เป็นแทนมือของพระพุทธเจ้านะครับอุบัติขึ้นในโลกนี้ไม้กวาดไม่ใช่ปืน เพราะว่ากวาดทำความสะอาด ความตัวกูความ เอาญาติโยม ยังเข้ามาแล้วเอานั่งนั่งนั่งฟังให้เรียบร้อยหาที่นั่งให้สงบ ในนี้เยอะนะครับมีหลายอันแต่อันนี้ครับอันนี้แต่ผมจำชื่อเนี่ยอารักกาหรืออะไรอุลกา อันนี้เป็นเหมือนบัวเนี่ยทั้งหมดสี่ตัวยิ่งอันนี้พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นก็คือให้ตัดสัญญา สัญญา สัญญาคือความจำนะก็กลายเป็นหูตาให้เกิดเป็นสัญญาที่เป็นปัญญา คือตัวเรา
กีฬาของสมเด็จย่า นั้น อะ เออเปตองคนคว้างแบบเปตองสงสัยแกเล่นบ่อย ถ่ายรูปออกมาเอ๊ะนี่คว้างแบบเปตอง นั้นเราก็จะได้ ช่วยกัน นั้นโรงเรียน ต่อไปก็จะบรรพชาแล้ว ขอ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉาม
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
และ ท่านรองผู้ว่าไปอยู่วัฒนธรรมมาอยู่ อยากจะให้ ซิสเตอร์ได้กล่าวอะไรใน โอกาสเช่นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อน ขอออกตรงนี้ขอให้ท่านแนะนำ เชิญนะ
นมัสการท่านเจ้าคุณ แล้วก็ท่านพระภิกษุทั้งหลายนะคะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ฝ่ายวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเป็นวันดีสำหรับเรา ที่ได้มาอยู่ร่วมกันในวันนี้ ก็ไม่ได้ทราบว่าจะมีการ บวชพระภิกษุใหม่ สิบว่าเรามาทำบุญร่วมกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงที่ทางวัดนี้เดือดร้อน เราก็ได้ทราบ แต่เราไม่สามารถที่จะมามาร่วม ทุกข์ร่วมสุขกับพวกท่านได้ แต่เมื่อ เรามีโอกาส เราได้ทั้งคุณครูนักเรียนผู้ปกครอง ที่จริงมีผู้ปกครองมาด้วย แต่ไม่ทราบอยู่ตรงไหนแล้ว ก็ช่วยกันทำ EM Ball เพื่อจะได้เอามาถวาย ที่วัด เราไม่ทราบว่าจะไปวัดไหน อาจารย์สุวรรณิตาก็ได้ช่วยแนะนำว่าให้มาที่วัดนี้ ที่จริงก็ได้ ได้รู้จักที่วัดชลประทาน แต่ไม่ได้รู้จักวัดนี้มาก่อน ก็ ขอให้การทำบุญร่วมกันในวันนี้ของพวกเราก็ส่งผลบุญถึงกันและกัน และถึงผู้ที่มีน้ำใจดีทุกท่านด้วย ขอบพระคุณค่ะ สาธุ
อามาในนามของคณะสงฆ์และพุทธบริษัท วัดปัญญานันทาราม ก็ขออนุโมทนา กับทุกท่าน ที่ได้นำ เอ็มบอลแล้วก็ เจลสำหรับ ยากันยุงด้วย มาถวายวันนี้ การที่ได้ช่วยกัน ในการฟื้นฟูชีวิตและทรัพย์สิน ถือว่าเป็นหัวใจ ที่เราทุกคนรับรู้ว่าชีวิต ต้องการ ความอยู่เย็นเป็นสุข โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ ให้คนได้อาศัย แล้วอาศัยแล้วก็สำเร็จอย่างที่เนี่ยราชนิกามานั่งเป็นสักขีพยานวันนี้โรงเรียนให้ ให้คนเดินหรือลงเรือแล้วก็ไปสู่เป้าหมายชีวิต อามาก็ขออนุโมทนา และอย่าลืมถ้ามีอะไรที่ทางวัดพอจะ ต่อไปขอ อนุญาตอย่างนี้ หนึ่ง รับของที่ระลึก
ท่านเรืองเกียรติ แก้วศรีขวางรองผู้ว่าการจังหวัดปทุมธานีนะครับอัญเชิญต้นศรีมหาโพธิ์พระราชทานเพื่อนำไปปลูกในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญครับ
สิ้นเสนาตายแล้วนะเป็นเพียงรังเกียจเตียนวานนะหารู้ว่าเองก้าวลอยทำมาเข่งนะด้วยโคกมาการพานาลุกโอยนางโอย จันจวนนะคนคานะให้โทษทุกนายางอย่าถือ
แค่สี่
อ๋อยังเป็นพิธี
เอาไปกี่ลังดีครับอาจารย์
เอาเลย
ลังเดียวก็พอแล้วค่ะลังนึงต้องร้อยลูก
ความรู้
ลังนึงร้อยลูก สองตารางเมตรต่อหนึ่งลูก
ไปที่กรรมฐานนะครับ
แต่วางตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอครับ
พ่อมันไม่ได้
โดน
แดด
เปลี่ยนย้าย
ก็ที่นี้มืด
โยนหมดนั่นเลยปวดมือเลย ไม่ใช่ให้พี่แล้วตั้งเลย สี่ห้ากล่องปวดมือเลยละ หายานวด
ยากอะไร ดีนะกินข้าวก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเย็นบอไปใส่บาตร
ว่า
ระวังบ่อต้อง
ห้ามโยนใกล้กันเลย สี่ตารางเมตร เน่าหมดเลยบอกเลย
เพราะว่ามันเยอะไปใช่ป่ะ นึกว่าไอ้ตากไอ้บ้านตากอากาศอะไรพวกนี้โอ้ยเดี๋ยวนี้ที่สถานปฏิบัติธรรมเขาอยู่กันไหน ย่าโลกธรรมดา ตลกมากย่าสุภา
เดินหาปลา
วันนี้มีคนโยนหรือยัง
ไม่เป็นไรเวลาเดี๋ยวก็ให้เขามาทำอีกรอบหนึ่ง เห็นไหม ไม่ได้ balance ใช่ไหม
และปกติข้างล่างนี่เดินได้
ไม่ได้ ตรงนี้จะเป็นที่สอนสามเณรว่ายน้ำโดดตรงนี้โดดตรงนี้
คอร์สแรกคอร์สแรกต้อง
เดี๋ยวจะไปอยู่แค่ใกล้ๆนี้
ไม่ถนัดแล้วเนี่ยถุงเนี่ย ถุงมือจะถนัด
ใกล้ๆเลยอันนี้มันจะหล่นไปด้วย
ใช่ มันได้ใกล้ๆเองแค่ตรงนี้อ่ะ
มันลึกด้วย
เดี๋ยวถือพร้อมกันก่อนอย่าเพิ่งโยน
มาตรงนี้
แล้วก็ถ่ายทีเดียว ถ่ายทีเดียว
มาเร็ว เอายัง
ไปพี่นภัส
หนึ่ง
ขอหนูด้วยสิ
มา
ขอก้อนหนึ่งขอก้อนหนึ่ง
กันมาเลย หนึ่ง
หนึ่งสอง
สาม
เดี๋ยวไปที่ตากล้อง
โอ้ยเจตนาร้ายเหลือเกิน เอ้ยนู่นไปถึงกระป๋องเลย
ประธานไม่ยก
เอาถ่ายรูปก่อนดิหนักอะหนักหนัก
เร็วมา
ถ่ายแล้วครับ
ประธานยก เอาพิมพ์มาถ่ายรูปคู่กับแม่หน่อยสิ
ไปเลย
พิมพ์พิมพ์มาเลย
เร็วมาพี่กบมา
จัดการ
ไปยาก